มาครับโอ้โหคราวนี้มา2ตัวครับทุกคน 3ตัว
NEGIKILEN
สวัสดีครับผมนิกิคิเลนครับผมวันนี้ครับเราอยู่กันในเกมดาบพิฆาตอสูรกันอีกแล้วครับผมโดยอันนี้เป็นเวอร์ชั่น fan-made ที่เป็นของคอมพิวเตอร์หรือ PC นั่นเองนะครับโดยในวันนี้ครับเราจะมาทำคลิปถ้าเราเล่นเกมแบบกดได้แค่ปุ่มฟันปุ่มเดียวเราจะรอดไหม นะฮะคือเราทำได้แค่กดปุ่มฟันอย่างเดียวนะครับใช้ท่าก็ไม่ได้นะครับเดินก็ไม่ได้หันได้กับฟันได้อย่างเดียวมันจะเป็นยังไงต้องลองดูนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปดูกันใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ให้ช่องเนกิคิเลนมุ่งสู่ 500,000 Subscribe ไปด้วยกันครับผม ผมบอกเลยครับผมสัญญากับทุกคนว่าผมจะพาทุกคนไปสู่1ล้านนะแต่ตอนนี้ 500,000 ก่อนมาครับเดี๋ยวเรามาลองเริ่มกันเลยครับว่าเราจะอยู่ได้ทั้งหมดกี่เวฟนะครับเดี๋ยวเราจะลองเซนิสึก่อนบ้างนะครับทุกครั้งจะเป็นทันจิโร่ก่อนตอนนี้เราลองเซนิสึก่อนนะฮะ นี่นะครับคือเราจะไม่เดินเลยนะครับ เราทำได้แค่หมุนนะฮะหมุนแล้วกดฟันเท่านั้นนะครับห้ามกดใช้หน้าไม่ตายเลยเด็ดขาด ออกกดฟันมันก็เดินหน้าอยู่หน่อยนึงนะทุกคน <laughs> ใช้ฟันในการเดินเอา เพราะเมื่อกี้ผมรำคาญไอ้พุ่มไม้เมื่อกี้นะครับพุ่มไม้เนี่ยมือมันเกะกะ มาครับ เราจะใช้ ปุ่มฟันในการเดิน เรามาดูกันว่าเราจะอยู่รอดกี่เวฟนะครับตรงนี้เป็นจุดที่เราเกิดเลยนะฮะ โหน่ากลัวทุกคน พอเราเดินไม่ได้แล้วแบบ เราต้องอยู่นิ่งๆอย่างหลอนน่ะ <coughs> รอดูครับว่าอสูรจะมาจากทางไหน เห็นต้นไม้ไหวๆก็แบบ ตกใจไปหมด ออกมาดิ ไม่มีอสูรวิ่งมาเลยครับน่าจะแบบมันน่าจะวิ่งไม่ถึงเราอ่ะนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคน เปิดก่อนเลยครับเปิดก่อนได้เปรียบ มาดิครับมาดิครับ เปิดก่อนได้เปรียบครับ เรียบร้อยแตกหนึ่งครับ เราฟันกลับไปที่เดิม เฮ้ยลำบากลำบากเวฟ2ครับทุกคนโอ้โหเวฟ2มาแบบอย่างต่อเนื่องโคตรเร็ว เฮ้ยเวฟ2มันมาเลยเหรอมันไม่รอเช้าเลยเหรอ มาเรารอดูนะครับว่าอสูรจะมาจากทางไหน มาแล้วครับ1ตัวครับ มาครับหนึ่งตัว โอเค เวฟ2มันมาแบบมาต่อเนื่องจากเวฟ1แล้วก็เช้าเลยโอเค ก็ถือว่าเรา ฆ่าได้แล้วกันนะแล้วก็เราเอาชีวิตรอดได้อยู่นะครับ นี่ผมใช้มือเดียวเลยนะอีกมือหนึ่งเท้าคางแล้วเนี่ย รอดูครับทุกคนว่าเวฟเราจะเซนิสึเนี่ยจะสามารถอยู่รอดได้ถึงเวฟไหนนะครับ มืดแล้วครับมืดแล้วครับ พระอาทิตย์ตกแล้วนะครับ อสูรจะออกล่าแล้วเวฟที่3มาครับ มาครับตกมา1ตัวข้างหลังเลย มันลงมาจากต้นไม้เลยครับตัวแรก ไปครับ1ตัว ตัวที่2จะมาจากทางไหนวะ อย่างร้อนครับทุกคน แวบๆ มาครับทุกคนมาแล้วครับอีก1ตัว มาครับ มาครับโอ้โหคราวนี้มา2ตัวครับทุกคน ทุกคน3ตัวทุกคน3ตัว แตกครับ แค่เวฟ3ก็แตกแล้ว โอ้โห อย่างเร็วเลยทุกคน เฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับที่เราจะแบบไม่นี่อย่างเงี้ยไม่แบบเขาเรียกว่าเดินไม่ได้อะทุกคนคิดดูดิ เฮ้ยโหทุกคนลองไปเล่นดูเดือดมากเดือดมากเดือดมากนะครับเพราะว่าอสูรมันตีเราเร็วค่อนข้างเร็วนะครับ
เรามาอัปเดตกิจกรรมครบ 300,000 Subscribe ในช่อง NEGIKILEN นะครับก็คือการแจกดาบไม้ในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนั่นเองก็อย่างที่บอกไปนะครับเราแจกดาบไม้ในเรื่องดาบพิฆาตอสูรเนี่ย1รางวัลนะครับแต่ว่าถ้าสมาชิกในกลุ่มเกมมือถือดาบพิฆาตอสูรครบ 3,000 คนก็จะแจกเพิ่มอีกนะครับเป็นดาบยางของทันจิโร่อีก1รางวัลนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับกลุ่มเกมมือถือดาบพิฆาตอสูรเราก็เดินทางมาถึง 1.7 พันคนแล้วเย้ ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ให้การตอบรับกิจกรรมนี้เยอะขนาดนี้นะครับโดยกลุ่มตอนนี้ขาดอีกแค่ 1.3 พันคนนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับชวนเพื่อนๆมาเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะครับจะได้ของรางวัลเพิ่มไปอีกนะครับเดี๋ยวจะมีของรางวัลเล็กๆที่พี่ NEGI เตรียมไว้ให้ด้วยนะครับก็จริงๆมันก็จะมากกว่า1รางวัลนั่นแหละครับแต่ว่าถ้าใครที่อยากได้ดาบไม้ดาบยางนะครับก็จะมีเงื่อนไขอยู่ก็ทำให้ครบเงื่อนไขด้วยนะครับอ่ะนะครับตอนนี้เรามีคนเข้ามาร่วมกิจกรรมกันแล้วทั้งหมด 1,190 กว่าคนแล้วโอ้โหเยอะมากๆนะครับทุกคนกิจกรรมยังไม่สิ้นสุดนะครับจะสิ้นสุดในวันที่ 16 มกราคมนะครับแล้วก็จะสุ่มจับรายชื่อผู้โชคดีในวันที่ 17 มกราคมทางช่อง YouTube เนกิคิเลนนั่นเองนะครับนี่นะครับโหรายชื่อเยอะมากครับทุกคนเป็นพันเลยนะครับพี่เนกิรวบรวมไว้หมดแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวพี่เนกิจะมาทำการสุ่มนะครับให้ทุกคนได้ดูเลยว่าหมายเลขอะไรนะครับที่จะได้ของรางวัลไปนะครับและพี่เนกิก็จะดูนะครับว่าทำถูกต้องตามกติกาที่พี่เนกิกำหนดไว้หรือเปล่านะครับถ้าทำถูกทุกข้อนะครับก็จะได้รับรางวัลไปเลยแต่ถ้าทำผิดไปข้อใดข้อหนึ่งนะครับก็ถือว่าไม่ได้นั่นเองนะครับกิจกรรมยังไม่หมดนะครับเหลืออีก4วันนะครับไปชวนเพื่อนๆนะครับหรือใครที่ทำผิดนะครับก็สามารถทำใหม่ได้เช่นเดียวกันนะครับพี่เนกิไม่ได้กำหนดให้ทุกคนทำได้แค่ครั้งเดียวนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับทำให้ถูกต้องนะครับใครที่ทำผิดนะครับก็รีบมาทำให้ถูกต้องด้วยนะครับอ่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องเนกิคิเลนด้วยนะครับมุ่งสู่ 500,000 Subscribe ไปด้วยกันนะครับผมสัญญาด้วยใจนะครับว่าผมจะพาทุกคนไปให้ถึง1ล้าน Subscribe นี่ประกาศก้าวไปเลยนะครับผมอ่ะนะครับในครั้งหน้าจะมีคลิปอะไรใหม่ๆสนุกๆมาให้ทุกคนได้ชมกันต้องรอติดตามชมกันให้ดีสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย